คนขี้แพ้เชิญทางนี้เลยค่ะ แพ้ในที่เนี้ยหมายถึงแพ้อาหารนะคะ ใครที่ตามเรามาสักพักก็จะทราบดีว่าเราเป็นคนแบบชอบกินมาก การกินสำหรับเราคือแรงขับเคลื่อนในการใช้ชีวิตเลยค่ะ คือมันสำคัญมากๆ เป็นคนตามใจปากมาก เป็นคนหิวดึกตลอดก็เลยชอบกินมาม่าตอนเที่ยงคืนเป็นประจำเลยค่ะ เราเริ่มมาปรึกษาที่ Designwellness ตั้งแต่เดือน ห้า แล้วนะคะ คุณหมอเก่งและน่ารักมากค่ะวิเคราะห์แบบเป๊ะสุดๆ สาเหตุที่มาตรวจเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราแพ้อะไรบางอย่างมาตลอดชีวิตเลยขึ้นไม่หยุด
ผด
ทานั่นทานี่ทาครีมหรือกินอะไรก็แพ้ตลอด เคยไปปรึกษาที่โรงพยาบาลชั้นนำมาแล้ว เขาก็ตรวจไม่เจอว่าเราแพ้อะไร แต่คุณหมอที่นี่ตรวจละเอียดมาก คือ ตอนแรกตกใจมากเพราะว่าคุณหมอว่าลำไส้เราไม่ดีมันเลยส่งผลไปทุกอย่าง พอคุณหมอตรวจพบว่าลำไส้เราสกปรกมีสิ่งตกค้างเยอะมากคุณหมอก็เลยดริปวิตามินที่ล้างต่อมหมวกไตและลำไส้ให้ค่ะ ข้อมูลมันเยอะแล้วคุณหมอวิเคราะห์ละเอียดมากนะคะ สรุปคร่าวๆก็คือที่นี่เขาทำเป็นเกี่ยวกับเวชศาสตร์ชะลอวัยนะคะ สุขภาพเนี่ยจะต้องดีจากภายในสู่ภายนอกสามครั้งแรกที่ไปหาคุณหมอทุกอาทิตย์คุณหมอก็เลยดริปวิตามินที่ล้างลำไส้ล้างตับล้างทุกอย่างให้แบบ ให้มันสะอาดก่อน เชื่อป่ะว่าแค่สามครั้งอะหน้าใสขึ้นแล้วอะสิ่งสกปรกมันถูกล้างออกหมดแล้วนึกออกปะและคุณหมอจะ customize วิตามินเนี่ยไม่เหมือนกันสักคนเลยนะคะ บางคนขาด คิว เท็น แต่ของเราอะ คิว เท็น เยอะมากแล้ว อาจจะขาดส่วนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะดริปวิตามินปรุงวิตามินใหม่ให้เรา ในส่วนของเราเองอะเราก็ต้องดูแลตัวเอง คือเราไม่กินอาหารที่แพ้แล้วพวกนมวัว พวกผลไม้ต่างๆ ที่เรากินแล้วแพ้ ประกอบกับการทานวิตามินที่คุณหมอดีไซน์ให้แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้สามเดือนจุกๆเลยค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่าทรมานจังเลย เกิดมาครั้งเดียวทำไมเราต้องแบบ หยุดกินนั่นหยุดกินนี่ของที่เราชอบด้วย
โชคดีอย่างหนึ่ง
ที่เราไม่ใช่คนแพ้เฉียบพลัน คือเราเป็นแพ้และผื่นขึ้น เราไม่ได้ถึงขนาดแน่นหน้าอกแบบใช้ชีวิตต่อไม่ได้แบบนั้นหักดิบนะคะ
เราไม่ต้อง
เราค่อยๆทานดีๆ ขึ้นเรื่อยๆ ค่อยๆ ลดสิ่งที่เราแพ้ จนวันหนึ่งเราก็จะทำได้เองอะตอนนี้สองเดือนเราก็คือไม่ทานนมวัวเลย Designwellness เขาดูแลดีกว่าโรงพยาบาลอีกนะ
และที่
ราคาเดียวกันแต่เราได้ความ วี ไอ พี มากๆ คุณหมอพี่พยาบาลดูแลใส่ใจสุดๆ เราตามใจปากแบบสมัยเราเด็กๆไม่ได้แล้ว คือพอเรารู้สิ่งที่เราแพ้แล้วนะเราก็ระวังตัวเองมากขึ้น
ผดที่เคยขึ้นเยอะๆ
แล้วท้องอืดก็คือหายเลยแรกนึกว่าแพ้ขนแมวเปล่าเลยค่ะ
ตอนแรก
แพ้อาหารบุ๊กกับที่นี่ยาวๆเลย
เรา
เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะ